โค หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสี่ห้า นี่ก็สวย นี่ก็ โค จุดสามแปด Detective เป็นเวอร์ชั่นรุ่นท้ายๆนะครับ นี่ก็สวยนะครับสเตนเลสทั้งกระบอกนะครับ หกนัดนะครับ โม่ จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับต่างจากสมิธนะครับ สวยเลยนะครับโคคู่นี้นะครับ ท่านเจ้าของเพิ่งนำไปตรวจปืนนะครับ แล้วก็ เลือกไม่ถูกเลยจะรีวิวกระบอกไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวคงพบกันเร็วๆนี้นะครับ โค จุดสามแปด Detective โคจุดสี่ห้า เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง แล้วพบกันครับ โค หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสี่ห้า นี่ก็สวย นี่ก็ โค จุดสามแปด Detective เป็นเวอร์ชั่นรุ่นท้ายๆนะครับ นี่ก็สวยนะครับสเตนเลสทั้งกระบอกนะครับ หกนัดนะครับ โม่ จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับต่างจากสมิธนะครับ สวยเลยนะครับโคคู่นี้นะครับ ท่านเจ้าของเพิ่งนำไปตรวจปืนนะครับ แล้วก็ เลือกไม่ถูกเลยจะรีวิวกระบอกไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวคงพบกันเร็วๆนี้นะครับ โค จุดสามแปด Detective โคจุดสี่ห้า เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง แล้วพบกันครับ